ที่โต๊ะโมแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่โต๊ะโมนะครับตอนนี้ทองคำเนี่ยทางด้านภาคเหนือตอนล่างพาดไปถึงเชียงราย ทองแดงก็มักจะมากับทองคำ สังกะสีก็ที่แม่สอดตากอย่างเงี้ย
ครับ
วันนี้เห็นว่าจริงๆมีเพชรด้วยนอกอ่าวไอ้กระบี่และพังงาเนี่ยก็มีเพชรก็จำนวนก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามากน้อยสักแค่ไหนแต่ว่าคิดว่ามหาศาลพอสมควร
ครับ
เนี่ยอาจารย์ ผมอยากจะเปิดประเด็นอย่างนี้ว่าเอ๊ะเราเนี่ยถ้าคนไทยที่นั่งนั่งอยู่ทั้งในห้องส่งนอกห้องส่งหรือเดินตามถนนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยในกระเป๋าขวาเราควรจะมีเงิน ครึ่งล้าน
ครับ
กระเป๋าซ้ายจากโปแตชอีกประมาณหนึ่งส่วนสามล้าน มีจาก ทองคำอีกหนึ่งส่วนสี่ล้านมีจากสังกะสีอีกหนึ่งส่วนห้าล้านมีจากทองแดงอีกหนึ่งส่วนหกล้านมีจากเพชรอีกหนึ่งส่วนเจ็ดล้าน
ครับ
เราน่าจะมีเงินในกระเป๋าคนแล้วไม่ต่ำกว่าล้าน ครอบครัวห้าหกคนเนี่ยเราพูดกันสิบล้านบาท ผมก็จะถามว่า ถ้าเรามีเงินคนละหลายล้านบาทเนี่ย ทำไมเรายังมีเด็กขายพวงมาลัยที่สี่แยก
ครับ
เราทำไมยังต้องมีหาบเร่แผงลอยนะครับวิ่งหนีเทศกิจหัวซุกหัวสุน
ครับ
เราทำไม คนยังต้องปากกัดตีนถีบหาเช้ากินค่ำเพียงเพื่อจะมีชีวิตรอดอยู่ไปวันๆคนต่างจังหวัดต้องส่งลูกชายมาขายแรงงานส่งลูกสาวมาขายอะไรต่อมีอะไร อันนี้เนี่ย ผมว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ ผิดพลาดอย่างมหาศาลในระบบ
ครับ
อะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นคำตอบผมก็จะนำไปสู่ว่าท้ายสุดแล้วไอ้เงินจำนวนมหาศาลอันนี้เนี่ยแทนที่จะอยู่ในกระเป๋าของประชาชนมันก็ไปตุงอยู่ในกระเป๋าของผู้มีอำนาจทางการเมืองซึ่งก็คือนักการเมืองและก็นายทุนการเมือง
ครับ
เนี่ยครับผมก็อยากจะเริ่มอย่างนี้ครับว่าเรากำลัง เมืองไทยเนี่ย อุดมสมบูรณ์ มีเงินมหาศาลสังคมไทยดีกว่านี้ได้มากมายแต่ทำไมคนไทยจึงยากจน
ครับ
คำตอบผมก็ทุบ กำปั้นทุบดินเลยเงินในที่จำนวนมหาศาลอันนี้มันไม่ได้ถึงประชาชนมันอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองและผู้มีอำนาจทางการเมือง
ครับ
ก็คือในทุนในทุนพรรคหรือ ทุนการเมืองนั่นเองครับเนี่ยผมผมก็อยากจะเริ่มอย่างนี้ครับ
แต่แต่แต่ แต่มันเป็นข้อสงสัยของประชาชนว่าเวลามีการพูดถึงข้อมูลหรือทรัพยากรทั้งหลายเนี่ย
ครับ
มันจะประกอบไปด้วยว่า ทรัพยากรนี้เป็นสัมปทานของคนนี้
ครับ
ประชาชนไม่รู้สึกว่าอันนี้คือของคนไทย
ครับ
แล้วอย่างอย่างหลังสุดวันนี้ที่มีข่าวออกมาที่พี่น้องประชาชนก็ ก็น่าจะต้องทราบก็คือ อย่างเชฟรอนเนี่ยก็เขียนว่าเชฟรอนประเทศไทย
อืม
มันเลยเกิดคำถามว่าตกลงหนึ่งมีทรัพยากรอยู่จริงหรือไม่จริง
อืม
กับอันที่สองถ้ามีจริงเนี่ย ของประเทศไทยประเทศไทยไหน ของประเทศไทยเชฟรอนหรือประเทศไทยอะไร ตรงนี้มันก็เลยต้องต้องถามอาจารย์ว่าตกลงแล้วสิ่งเหล่านี้ที่มายืนยันว่าทรัพยากรไทยที่มีอยู่จริงเนี่ย มันถูกรับรองจากอะไรครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยไอ้แหล่งข้อมูลก็สมมุติว่าเรื่องน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเนี่ยเขาก็มี
ครับ
กระทรวงพลังงานและภายใต้นั้นก็มีอะไรเขาเรียกชื่ออะไรกรมเชื้อเพลิง
ครับกรมพลังงานเชื้อเพลิงครับอ่าครับ
ทรัพยากรเชื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่า เป็น mineral resource
ครับ
และอันนี้ก็เช็คอยู่กับพวกไอ้ ซี ไอ เอ Factbook บ้าง แล้วอีกอันที่เป็นแหล่งที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งของอเมริกัน
ครับ
นะครับอันนั้นเขาเรียก อี ไอ เอ Energy Information Administration แล้วไอ้พวก
ครับ
แบบโปแทชก็จะมีอีกอีกอีก แหล่งข้อมูลแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำการบ้านหน่อยนะครับก็สามารถที่จะผูกเรื่องเหล่านี้ได้นะครับแต่แน่นอนให้คน
ครับ
หาเช้ากินค่ำก็คงไม่ <laughs> ไม่เอาเรื่องพวกนี้มาผูก
ครับ
มาผูกให้เป็นเรื่อง ที่ที่ผมอยากจะขยายความเมื่อสักครู่เนี่ย ว่าอันเนี้ยมันสมบัติแล้วมันเป็นสมบัติของประชาชน แต่นักการเมืองทำเสมือนว่ามันเป็นสมบัติของของรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจทางการเมือง
คือคือคือ ครับ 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 มันมันเหมือนกับว่า หนึ่งประเทศไทยมีทรัพย์สมบัติจริงหรือไม่จริงนี่ประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้ามีแล้วเนี่ยมันใช่ทรัพย์สมบัติของประชาชนไหมกับประเด็นที่เวลาเกิดพูดถึงทรัพยากรขึ้นมา
ครับ อืม
สำรวจอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
เขาก็จะบอกว่าอันนี้เป็นของบริษัทนั้นได้สัมปทานอันนี้เป็นของบริษัทนี้ได้สัมปทาน
ครับ
โดยประชาชนยังไม่รู้เลยว่าอ้าวตกลงมันมีจริงแล้ว
ใช่
แล้วทำไมไม่ถามไม่ถามฉันว่า
ครับ ใช่ คือ
ตกลงแล้วมันใช่ของฉันหรือเปล่าที่ต้องมีส่วนแบ่งในสิ่งเหล่านี้
ครับ ใช่ คือคือถ้าว่ากันตามกฎหมายอันนี้ไม่ได้พูดถึงกฎหมายไทยอย่างเดียวนะครับกฎหมายของ
ครับ
ยู เอ็น เนี่ยเราพูดถึงไอ้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันเป็นของของประชาชน แล้วไม่ใช่แค่ว่าถ้าเราเจอกันที่อำเภอฝางน้ำมันก็ไม่เป็นของคนอำเภอฝางก็ไม่ใช่นะครับอันนั้นคือของของของคนไทยหกสิบห้าล้านคน
ครับ ครับ
อันนี้ยืนยันครับไอ้ไอ้เรื่องตัวเลขนะฮะแต่อีกอันที่ผมอยากจะเพิ่มเติมก็คือว่า
ครับ
ไอ้ตัวเลขอันนี้เนี่ยที่ผมพูดว่าของมันมูลค่ามหาศาลเนี่ยอาจารย์ลองเอา
ครับ
ไอ้ไอ้ส่วนแบ่ง
ครับ
เวลาคุณสมศักดิ์ที่เห็นน้ำมันนะฮะวันนี้เอาเข้ามา อาจารย์ลองเอาไอ้ไอ้ค่าภาคหลวงที่เขาเรียกค่าภาคหลวง ปีอันนั้นผมผมเมื่อสองปีก่อนไอ้ตัวเลขใหม่สุดยังไม่ออกนะครับอาจารย์เอาตัวนี้ตั้งนะครับแล้วอาจารย์ก็หารด้วยหารด้วยไอ้มูลค่าของน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมันออกมาผมเอาเครื่องคิดเลขเคาะเล่นๆมันออกมาประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เอาตีว่า
ครับ
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกันแปลว่าแปลว่าของร้อยบาทคุณเป็นเจ้าของเหมือนกับเจ้าของบ่อปลาคุณเลี้ยงบ่อปลาแล้วก็คุณก็ไปจ้างฝรั่งเขามาช่วยช้อนปลา
ครับ
พอเขาช้อนมาร้อยตัวเขาก็ให้เจ้าของบ่อสี่ตัวเขาเอาไปเก้าสิบหกตัวผมว่าอันนี้เนี่ยมีอะไรผิดปกติละ ในต่างประเทศเนี่ยเขาเอา แปดสิบเก้าสิบ ตัว หนักกว่านั้นบางประเทศเขาบอกว่าคุณไม่ต้องมายุ่งเรื่องการแบ่งปลาคุณมาช้อนปลาเราเฉยๆและเราจะจ้างค่าช้อนปลาให้คุณเราจะจ่ายค่าค่าช้อนปลาให้คุณตัวละกี่เหรียญกี่เหรียญก็ว่าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ของเรามันกลับกันนะของที่มันเป็นสมบัติของประชาชนแต่ประชาชนได้สี่จากร้อย
ครับ
ขณะซึ่งเชฟรอนหรือว่าสมัยก่อนเรียกยูโนแคลนะครับหรือว่าหรือว่ายูเนียนออยล์อะไรเนี่ยนะครับเเขาเอาไปเก้าสิบหกอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ ถ้าจะมองให้มันร้ายกว่านั้นผมก็คิดว่าเขาก็แบ่งเหมือนกันเขาอาจจะไม่ได้เอาไปเก้าสิบหก
ครับ
เขาแบ่งออกมาอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบแล้วมันก็ไปตุงอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองแล้วก็ผู้ที่มีอำนาจที่จะอนุมัติไอ้ไอ้สัมปทานเหล่านี้ผมว่าไอ้เรื่องคำว่าสัมปทานเนี่ยบางทีมันเป็น concept ซึ่งโบราณโบราณ
ครับ
มันเป็น concept ที่กดขี่ประชาชนจำนวนมหาศาลเสมือนว่าประชาชนหนึ่งไม่มีความสามารถที่จะเอาก๊าซและน้ำมันขึ้นมา เออแน่นอนครับ เอออันที่สองสมบัติอันนี้เนี่ยเป็นของผู้ที่มีอำนาจอนุมัติไม่ใช่ สมบัตินี้เป็นของประชาชนและอันที่สองแน่นอนประชาชนคงไม่สามารถที่จะเจาะน้ำมันแบบที่เชฟรอนทำได้ แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเจาะน้ำมันเองนี่ครับคุณก็จ้างจ้างเชฟรอนมาก็ได้คุณจะจ้างไอ้ เชลก็ได้คุณจะจ้างเอ็กซอนก็ได้คุณก็มาจ้างเขาแล้วก็จ่ายให้เขา
ครับ
ผมก็ว่าปลาร้อยตัวคุณอาจจะจ่ายไปสามตัวห้าตัวก็ก็ไม่เป็นไรนี่คุณก็เก็บอีกเก้าสิบกว่าตัว
ครับ
อันเนี้ยผมว่าเนี่ยคือความผิดอันพื้นฐาน และหนักกว่านั้นขออนุญาตอีกสักนาทีโปแทชเนี่ย ท้ายสุดเขียนข้างในนะครับภาคภาคภาคหลวงประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากกำไร
ครับ
เหลือจริงๆอาจจะนิดเดียวคนที่จะได้โปแทชเข้าไปเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่อยากเปิดเผยเดี๋ยว เอามาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคดีความเพราะยังยังข้อมูลไม่แน่นแต่ยืนยันได้เลยว่ามันไม่ใช่นักธุรกิจธรรมดามันเป็นนักธุรกิจซึ่งอิงอำนาจรัฐและอำนาจการเมือง
ครับ ครับ
เป็นนักธุรกิจซึ่งเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างนักธุรกิจและนักการเมืองเป็นเจ้าของ
ครับ
ขออนุญาตยังไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ครับ งั้นตรงนี้เมื่อเมื่อมาถึงตรงนี้มันเหมือนกับว่าทรัพยากรที่เป็นอยู่เนี่ยถ้าถ้าเอาอย่าง ท่านสมศักดิ์ทราบข้อมูลจากอาจารย์ ว่าประเทศไทยมีผลประโยชน์ของชาติเยอะทรัพยากรมาก พี่สมศักดิ์รู้รู้สึกว่าอันนี้คือทรัพย์สมบัติของ ของท่านไหมครับ
ใช่ก็คือก็ที่จริงอย่างที่อาจารย์พูดก็คือสมบัติของประชาชน
ครับ
แต่ทีนี้การเมืองบ้านเราเนี่ยมัน มันไม่ได้ให้ความรู้ให้การศึกษารวมทั้งการศึกษาไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้พูดมาตั้งที่จริงเด็กๆตัวเล็กๆก็ต้องรู้แล้วว่าทรัพยากรสิ่งที่สร้างขึ้นเองหรือมาจากธรรมชาติ
ครับ
ที่อยู่ในอาณาเขตแผ่นดินไทยเนี่ยก็คือทรัพย์สมบัติของคนไทยทุกคน
ครับ
แผ่นดินไหนเขาก็เขียนหลักกฎหมายเดียวกันหมดนะ ฉะนั้นแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยพอผู้มีอำนาจรัฐแล้วก็จะบอกว่า ประชาชนอย่ามายุ่ง
ครับ
นะครับไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจรัฐเขาประชาชนอยู่เฉยๆ
ครับ
นะแม้กระทั่งว่ากฎหมายเขียนมาแล้วช่วงหลังนะรัฐธรรมนูญอย่างฉบับปีห้าสิบเนี่ย
สี่สิบก็มีห้าสิบก็มีครับ
ห้าสิบก็มีแต่ปีห้าสิบก็เขียนไว้ชัดว่าเวลาคุณจะจะไปทำอะไรนะครับจะไปสร้างเขื่อนจะไปขุดจะไปทำอะไรในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าพรบชุมชนนะ
ครับ ครับ
นะ คุณจะต้องไปขอความเห็นจากประชาชน แม้ประชาชนจะไม่รู้อะไรเป็นอะไรแต่ถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยคุณก็ทำไม่ได้
ครับ
แต่เขาก็ยังบิดเบือนอีกนะไปถึงก็ตั้งประชาชนพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
ที่อาจจะเช่นไปเปิดห้างใหญ่ๆเนี่ยก็เอาคนมาเสวนาเพื่อบอกว่านี่ประชาพิจารณ์ทำเป็นพิธี
ครับ
สุดท้ายแล้วก็เดินหน้าต่อไป อันนี้ก็คือการบิดเบือนนะก็คือพูดง่ายๆว่าชนชั้นปกครองไทยเนี่ย ไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือมาจากการยึดอำนาจที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ทำตอบสนองเจตจำนงของพลเมืองไทย ไม่ได้มีสาระสำคัญแบบประชาธิปไตยนะที่ผมบอกว่ามีสาระสำคัญบางครั้งคุณอาจจะไม่มาจากการเลือกตั้งแบบซื้อเสียงก็ได้
ครับ
มาจากยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่า อันนี้เอาตามทฤษฎีอาจารย์ท่านพุทธทาสนะ
ครับ
ว่า ผู้บริหารประเทศจะมาจากไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเมื่อคุณมีอำนาจรัฐแล้วคุณทำตามเจตจำนงหรือว่าเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่หรือเปล่า
ครับ
ถ้าทำเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่คุณต้องเริ่มต้นตั้งแต่บอกอย่างที่อาจารย์พูด เนี่ยถ้ามีอย่างอาจารย์วุฒิพงศ์เนี่ยนะไปออกรายการเนี่ยมีช่องเยอะฟรีทีวี
ครับ
ให้คนเข้าใจเล่นพูดอย่างนี้เป็นประโยชน์ประชาชนทั้งนั้น ประชาชนไหนจะไม่ยอมรับบ้างเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ครับ
นะพอไปยอมรับแล้วก็เมื่อเป็นอย่างนี้พับมันก็ต้องมีกระบวนการจัดการที่จะทำอย่างไรให้ผลประโยชน์ที่เป็นของคนทุกคนเนี่ยตอบสนองเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชน
ครับ
เราบริหารประเทศเพื่ออะไร เห็นไหมบริหารประเทศเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ ฉะนั้นถ้าคุณบริหารประเทศแล้วคนยิ่งจนลงจนรวยรวยกระจุกจนกระจายแค่นี้คุณก็ถือว่าล้มเหลวโดย อย่างเบ็ดเสร็จโดยสิ้นเชิง
ครับ
ในฐานะที่คุณใช้อำนาจของรัฐไม่ว่าคณะบุคคลใดเหล่าใดก็ตาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนไม่ได้ให้ข้อมูลเนี่ยอาจารย์วุฒิพงศ์พูดนะ นะออกช่องนี้
ครับ
ช่องอื่นเชิญกล้าไปพูดไหม พูดอย่างนี้เพื่อคนส่วนใหญ่ดีจะมีคนมาเถียงอีกนะ
จนอาจารย์ต้องไปไฮปาร์ค
อ่า
เอ่อท้ายสุด
เอาข้อมูลไปถึงประชาชนเลยโดยตรงครับ
อ่านี่ทีนี้ประชาชนต้องดูนะครับว่าใครที่พูดแล้วเพื่อเป็นประโยชน์ของคนแล้วไม่ถามว่าผู้พูดได้ประโยชน์อะไรไหมพูดแบบนี้
ครับ
มันง่ายๆนะครับ logic ง่ายๆไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่ประโยชน์จะตกกับแผ่นดินตกกับคนส่วนใหญ่
ครับ
และประชาชนส่วนใหญ่ถ้าบอกว่าเป็นสื่อมวลชนจริงๆก็ทำไมไม่เอาสิ่งเหล่านี้ไปขยายผลมาถกเถียงกันในรายละเอียด
ครับ
จริงไม่จริงอย่างไรก็พร้อมที่จะดีเบตพร้อมที่จะพูดในสิ่งที่ตรงกันข้ามเพราะพวกเรา ก็กล้าที่จะพูดให้มีคนเถียง
ครับ
เพื่อจะได้ค้นพบสิ่งที่เป็นจริง ที่มั่นคงแน่นอนและจะได้เอาไปบริหารจัดการกันอย่างไรที่ให้ตอบสนองความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่จริงๆ
ก็จริงๆอย่างอย่างที่ท่านสมศักดิ์มองว่า วันนี้ถ้ามองจากข้อมูลณชั่วโมงนี้ ตกลงประเทศไทยมีทรัพยากรหรือว่าผลประโยชน์ของชาติ
มหาศาลเนี่ย
เนี่ยคือข้อมูลตรงนี้เชื่อได้ยังไงว่ามหาศาล
เมื่อกี้ตัวเลขคร่าวๆแต่ผมคิดว่ายังมากกว่านั้นแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ที่ทำลายไปเยอะแล้วนะ
ครับ
นะภูเขาศูนย์แถวทางใต้เนี่ยแต่ก็ขุดทิ้งไปเยอะแล้ว
ครับ
นะครับ ทุกรถไฟเป็นกระบวนยาวแรกเขาบอกเขาไปทำนาฬิกาเรือนไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
แต่เราขายเข้าไปนี่ถูกมาก
ยกตัวอย่างอันหนึ่งอ่ะไอ้ที่ถูกผลาญไปหมดแล้วนี่ก็คือดีบุกนะครับดีบุกตอนนั้นไม่กี่สิบบาทนะครับ
ครับแถวภูเก็ต
แล้วแล้วไปขายเนี่ยไอ้ตอนสมัยก่อนเนี่ยขายมันมีในดีบุกมันมีไอ้ไอ้ธาตุอันนี้เรียกทันทาลัมนะครับทันทาลัมเนี่ยเขาเอาไปกับมันไปกับสายแร่ดีบุกไอ้นั่นน่ะประมาณหลายร้อยบาท
ครับ ครับ
วันนี้ทันทาลัมน่ะหลายหมื่นบาท
ทันทลัมนี่เขาเข้าไปใช้ทำอะไรครับ
<laughs> แต่แต่ เอ่อทันทันทาลัมรู้สึกไปเป็นไอ้ส่วนประกอบของไอ้โลหะผสมแล้วก็มันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วแต่ก็เป็นเป็นวัสดุที่หายากแต่มันมากับดีบุกไง
ครับ ครับ เพราะเพราะ ครับ เพราะจำได้ว่าพี่น้องทางใต้เคยไปเผาโรงงานแทนทะลัมใช่ไหมครับ
เผาโรงงานแทนทาลัมใช่ครับ
คุณเรวุฒิเรวุฒิ
ครับครับครับ
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยที่ที่ผมถึงบอกว่าอยากจะเสริมคุณสมศักดิ์หน่อยว่าไอ้เนี่ยมันมันเป็นเรื่องน่าเสียดายผมสามารถพูดได้ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเลยว่าไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยพนันได้นะครับ
ครับ
เอ่อไม่มีทางได้ออกสื่อใหญ่ไอ้ทีวีสามห้าเจ็ดเก้าไอ้ไทย พี บี เอส ไอ้พวกเนี้ยผมผมไม่เชื่อว่าว่าจะจะเอาสิ่งเหล่านี้ออก
ครับ
และเนี่ยคือสาเหตุครับคุณสมศักดิ์ที่เราต้องทุกสัปดาห์เราไปไฮปาร์คเดี๋ยวเราก็ไปที่ จตุจักรเดี๋ยวเราก็ไปที่สำเพ็งเราไปเยาวราชเราไปบางลำพูนะครับไปอนุสาวรีย์ชัยเราทำมาเป็นสิบสิบครั้งเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีสื่อให้
ครับ
สื่อที่ดีที่สุดก็คือแบบสิบสามสยามไทยซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมรับมันเป็นมันเป็นทีวีดาวเทียม
ครับ
มันก็ไม่มันก็ไม่ได้กว้างเหมือนกับไอ้ช่องไอ้ไอ้ไอ้ช่องสามห้าเจ็ดเก้าแต่
ครับ
ข้อมูลสำคัญอย่างนี้ทำไม ทำไมไม่เอาออกไอ้ไอ้ไอ้สื่อใหญ่ใช่ไหมฮะอันนี้ผมถึง
ครับ
เอ่อ ขอขออนุญาตระบายความเจ็บปวดในหัวใจเพิ่มสักนิดนะครับ
ครับ ตามสบายเลยอาจารย์
วันนี้ผมว่ามันหนักไปกว่านั้นก็คือว่า สื่อแล้วก็พวกเราประชาชนก็เลยถูกดึงเข้ามา ทำต่อสู้อะไรกันความจริงแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไอ้สมบัติของเราที่มันควรจะอยู่ในกระเป๋าประชาชนเนี่ยมันถูกปล้นไปโดยนักการเมือง ทุนการเมืองอ่ะเรียกรวมๆนะครับผมเคยเรียกมันว่าสามเหลี่ยมทรราชมันก็คือประกอบด้วย
ครับ
นักการเมืองนะครับแล้วก็ ข้าราชการระดับสูง
ครับ
แล้วก็นายทุนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนายทุนพรรคอ่ะคนที่มาจ่ายเงินแล้วก็เอาไอ้โครงการเมกะโปรเจกต์ไปเอาสัมปทานไปเอาอำนาจผูกขาดอะไรไปเนี่ยไอ้พวกเนี้ย คือคนซึ่งเอาสมบัติที่เราพูดถึงอ่ะอันน้นหลายสิบล้านล้านไอ้นี่ก็อีกสิบล้านล้านไอ้นั่นอีกแป